ราบรื่น ด้วยมากบุญญา ล้วนพาให้จิตผ่องใส กลับไปเริ่มงานพบผ่านสุขใจ เจริญก้าวไกล กอบไว้ซึ่งบุญ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแด่คุณโยมผู้ตั้งอยู่ในธรรมทั้งหลาย อาตมาภาพ พระปลัดเขมรัตน์เขมปัญโย มาพบกับคุณโยมผู้ฟังทุกท่าน ในรายการรัศมีธรรมซึ่งออกอากาศสดเป็นประจำทุกๆเช้าวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลาดีๆ 6:30 น.โดยประมาณ สำหรับเช้าวันนี้นั้นเป็นเช้าของวันอาทิตย์ที่ 27 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2568 ตรงกับวัน ขึ้น2ค่ำเดือน 9 ในวันนี้ เป็นวันที่ญาติโยมทั้งหลายได้สั่งสมไว้ซึ่งคุณงามและความดีเริ่มต้นตั้งแต่เช้า พร้อมด้วยลมหายใจที่มีก็สั่งสมกรรมดีไว้เป็นเสบียง วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะหลังจากจบภารกิจ ในกิจกรรมในส่วนของโครงการปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ ในส่วนของ คณะผู้มาร่วมในกิจกรรม จากกองบังคับคดีที่1สำนักงานปปง.นะ ก็จบลงเรียบร้อยในเมื่อวานนี้ ฝนฟ้าช่วงค่ำ ตกลงมาให้เกิดความชุ่มฉ่ำมากมีมันก็แปลกจริงๆนะ ช่วงปฏิบัติก็ราบรื่นเรียบร้อยใน3วัน2ราตรีก็เต็มที่นะ ไม่มีปัญหานะพอหลังจากที่แยกย้ายกลับเรียบร้อยนะ 16 นาฬิกา นะถวายน้ำปานะเสร็จนะราบรื่นทุกครานะฝนก็มาเชียวคุณโยม นะชุ่มฉ่ำรอบพื้นที่เลยเนี่ยก็โมทนาบุญกันไป รวมถึงในส่วนของนะภารกิจการ รับถวายพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อวานนี้ก็เป็นที่น่าอัศจรรย์นะ ร่มเย็นเป็นสุขนะญาติโยมก็ปลาบปลื้มนะ มีความปิติประโมทย์เกิดขึ้นในใจได้มีโอกาสได้นะบรรจุ คนละองค์ละองค์ละองค์นะ ลงสู่ในพระอบซึ่งงดงามมากนะเขาสร้างมาถวายไว้เนี่ยเราก็ได้บูชากราบไหว้กันต่อไป นับไปจากนี้อยู่ประจำศาลาเจริญกุศลเลยนะ ก็บนโต๊ะหมู่บูชาเลยซึ่งเดี๋ยว เดือนหน้าแล้วก็จะได้ประดับประดาโต๊ะหมู่บูชาให้งดงามมากมีส่วนเดือนนี้ก็ยังคงไว้ในส่วนของดอกไม้ที่เราจะเตรียมไปในส่วนนี้ ประเดือนหน้าเดี๋ยวก็มีงานนะสำคัญสำคัญเยอะเลย อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่จบลงเรียบร้อยทุกอย่างก็โมทนาบุญกัน รวมถึงในส่วนของวันนี้นั้นก็ส่งพระสงฆ์ไปรับบาตรนะโปรดญาติโยมทั้งหลายเพราะออกสดนะ ชนเวลากันพอดีวันนี้ก็เลยออกสดซะหน่อยเพราะว่า นะจะได้พบได้เจอกันบ้าง หลังจากที่ช่วงสัปดาห์ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ในเรื่องของคลิปบรรยายนะจะไม่ได้อัปโหลดลงให้เพราะว่างานหลากหลายคุณโยม เทศหน้างานบ้างบางทีก็หลายกิจกรรมนะที่เรียกว่า นะพอจบโครงการเสร็จก็โอ้พักได้เต็มที่นะ วันนี้มีภารกิจเดินทางมุ่งหน้าสู่จังหวัดสุพรรณบุรี นำรถตู้ไป3คันนะแล้วก็รถคอกตามไปอีก1คันเพราะว่า โยมแม่สุคนธาโยมพ่อเฉลียวท่านก็เตรียม ในเรื่องของวัตถุดิบเข้าครัวนี่ถ่ายภาพให้ดูในตรงเต็มคันรถพอดีท่านก็อัดให้เต็มนะ มีหลากหลายนะทั้งพืชพันธุ์ธัญญาหารของท่านเองก็มีมากมาย นะแล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ไปรับศรัทธากันนะฉลองศรัทธากันวันนี้ก็นิมนต์เลี้ยงพระทำบุญที่สวนเรียนรู้เผื่อจะรู้ <coughs> อยู่สามชุกนะ แล้วก็เลี้ยงดูผู้ปฏิบัติธรรมด้วยนะ ก็ไปกัน3คันรถตู้แล้วก็1นะรถคอกสำหรับเก็บของกลับมานะพระสงฆ์ก็ไปหมดสำนักเลยฝากหลวงตาเฝ้าวัดไว้รูปหนึ่งเพราะว่าไป7รูปนะตั้งใจ ไปฉลองศรัทธากันนะในการนี้ ก็อยู่ใกล้กับตลาดสามชุก100 ปีนะก็ไม่ไกลมากนักนะประมาณนั้น แต่เดี๋ยวภาคบ่ายก็ต้องรีบกลับเพราะว่าคุณแม่ราตรีกองพิทักษ์ท่านก็จะมาพบกันนัดหมายไว้แล้วนะวันนี้นั้นท่านก็เป็นเจ้าภาพในส่วนของกองบุญนะในส่วนของถนนหนทางที่จะซื้อทำทางออกนั้นท่านร่วมมาให้ครบ นะตามที่ท่านตั้งใจนะ 5,000 บาทก็โมทนา ค่อยๆทยอยร่วมกัน นอกเหนือจากนั้นแล้วก็โมทนาบุญโยมอังสนานะสมสิริกุลก็ร่วมบุญในส่วนของการบูรณะองค์พระประธานด้วย 5,000 บาท นะก็ปลาบปลื้มใจที่ท่านได้เห็นประโยชน์เนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็ รื้อฝ้าลงมาแล้วคุณโยมในส่วนของฝ้าเก่านะเราก็แปลกใจเนาะว่าทำไมถึงได้มีน้ำเจิงนองจังแล้วก็ฝ้านี่เละเทะหมดแล้ว พอรื้อลงมาเท่านั้นนะคุณโยมโอ้โหเห็นสภาพแล้วก็นะ ก็เข้าใจได้นะ กระเบื้องมันกรอบมากแล้วมันแตกร้าวยาวคุณโยมแตกแบบยาวเห็นแสงสว่างสาดส่องทุกทิศทางคุณโยม เนี่ยแต่เป็น คำว่าทิศทั้งสี่ก็มาหมดคุณโยมเนี่ยแต่ทิศทั้งสี่ก็ต้องยอมใจนะสุดท้ายก็ต้องรื้อออกคุณโยมเปลี่ยนใหม่ อันนี้เป็นส่วนของ หลังคาทรงจั่วซึ่งก็ให้ทีมช่างเข้ามาเมื่อวานนี้เข้ามาวัดพื้นที่ไปเดี๋ยวเขาเสนอราคามาก็คงจะเล่าสู่ฟังไว้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะเพราะว่าเราจะบูรณะเป็นกฐินทานปีนี้ วัตถุประสงค์เป็นหนึ่งในเป้าหมายนะที่เราจะต้องบูรณะเพื่อใช้ในปีต่อๆไปในโอกาสต่อไปในภายภาคหน้าคือถ้าไม่ทำในปีนี้เนี่ย แล้วปล่อยปละละเลยก็จะมันเละนะ มันก็ยิ่งบานปลายนะทีนี้ก็จะเสื่อมอีกนะพอยิ่งผ่านกาลเวลา เราทำอะไรก็ทำให้ทันในยุคของเรานี้นะก็คุ้มค่าคุณโยม งั้นทีมช่างฝ้าเขาก็สานโครง นะแล้วก็มีการวางด้านนะบนเศียรพระประธานงดงามมากคุณโยมเดี๋ยวยกนะทำเป็นฝ้าหลุม2ชั้น ก็ตั้งใจแต่ยังไม่ยิงแผ่นเพราะว่าหลังคายังไม่ได้ ซ่อมเนี่ยไปยิงแผ่นไม่ได้ เดี๋ยวเละคุณโยม ต้องทำหลังคาก่อนแล้วก็สานโครงไว้แล้วก็เดินระบบไฟเดี๋ยววันนี้ช่างไฟจะมาเดินระบบให้ ในส่วนของการติดตั้งหลอดไฟ คือถ้าเสร็จจะสวยงามมากคุณโยมเพราะว่า เราตั้งใจทำ แล้วก็ถือโอกาสนะ ในการพัฒนาในส่วนของศาลาแสดงธรรม เพราะว่าใช้แบบ Open Air ใช้ตลอดคุณโยมเป็น มีหลังคาโค้ง เขาก็ทำไว้ตั้งแต่นานแล้วล่ะในการละครั้งนั้นแล้วก็เมื่อวานมาจำในส่วนของ รั้วสแตนเลสไปให้ทีมช่างเขาจะเริ่มดำเนินการเพราะว่าเรามีทั้งหมด11ช่องแต่ว่าเราทำก่อน3ช่องโดยที่มีคุณโยมประออน ชนะนานนท์พร้อมด้วยคณะท่านรับเป็นเจ้าภาพไว้3ช่องช่องละ 8,000 นะ ก็ดูแลกันไป ในส่วนของภารกิจก็ ตั้งใจให้ญาติโยมได้ร่วมอนุโมทนา นอกจากนั้นแล้วก็ในส่วนของการดูแลในกุฏิรับรองของครูบาอาจารย์ว่าไปรื้อฝ้าดูก็เห็นแล้วโอ้เละดูไม่เจอกันโยม คือแต่ละอย่างก็อย่างที่ว่าพออายุอานามเราใช้มากว่า20ปีแล้วก็ต่อตรงนั้นเสริมตรงนี้มันก็ มีรอยรั่วอยู่แล้วนะ ฝ้าก็พองหมดเลอะหมดนะแล้วระบบไฟโบราณเขาต่อกันพันด้วยเทปดำแบบจับชนกันแล้วก็พันๆดีคุณโยม ที่ท่านยัง อยู่ได้นะไม่งั้นนะโดนช็อตไปไม่รู้อะไรต่ออะไรนะถ้าเกิด นะปล่อยปละละเลยไปเราก็ไม่เคยเหมือนกันเคยเพิ่งเข้าไปครั้งแรกในห้องครูบาอาจารย์ไม่ค่อยได้เข้าไปดูหรอกเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวท่านนะ เพียงแต่ว่าถึงวาระพอดีท่านก็เลยนิมนต์ให้เข้าไปช่วย เราก็เลยถือว่าท่านอนุญาตแล้วนะ ก็เลยเข้าไปดูแลกันพอเข้าไปเท่านั้นแหละโอ้โหคุณโยม มีแต่เละกับรื้อนะมีสองอย่างนะก็เราก็ไม่เคยเจอเคสอย่างนี้นะฉะนั้นก็ถือโอกาสก็อ้าว บูรณะซะหน่อยไหนๆรื้อฝ้ามาเห็นบนเพดานตอนไฟกันโอ้เละเทะมากมีนะคนสมัยนั้นเขาก็อาจจะเอาแค่พอได้นะว่าอย่างนี้แต่ว่าความปลอดภัยไม่มีกันโยมอันตราย ฉะนั้นเราใส่ระบบเบรกเกอร์ทำระบบตัดนะเดินท่อร้อยสายเมื่อวานก็เลย ให้ช่างไฟเขาทำเป็นวันเคลียร์พื้นที่ให้วันนี้ก็อีกหนึ่งวัน คือทำก็ทำให้ดีไปเลยโยมในรุ่นที่เรามีโอกาสเราก็ทำ เพราะในชีวิตหนึ่งก็โยมแหมทำกุฏิให้เจ้าวาดหรือว่าให้ผู้ที่เป็นพระเถรานุเถระผู้ใหญ่อยู่มันก็ภูมิใจนะ ท่านเองก็ ดูแลสำนักมานาน ในส่วนของงานต่างๆท่านก็พยายาม สร้างไว้ให้เรามาถึงรับดูแลต่อเนื่องเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เรามีโอกาสก็ทำถวายนะด้วยความเต็มใจนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตั้งใจทำไว้แต่ก็ไม่ได้แบบหรูหราอะไรกันอย่างเพราะว่า ท่านเป็นพระปฏิบัติก็ไม่ต้องรู้มากนะ คือพื้นเนี่ยเขาสะอาดอยู่แล้วด้วยกระเบื้องที่เขาปูไว้เป็นสีน้ำตาล ผนังก็นะตามสภาพก็เดี๋ยวม่านก็พอใช้ได้เป็นมูดีธรรมดา แล้วก็เพดานเราก็ทำเพดานใช้ดีนะเดี๋ยวก็ทำฝ้าแบบกันชื้นให้แล้วก็ยกหลุมแล้วก็ใส่ไฟ แต่ไฟเขานะเป็นไฟติดแผงข้างผนังอยู่แบบนะก็สมัยก่อนน่าจะเป็นห้องส่งแหละน่าจะดูแล้วก็คงจะเคยเป็นศูนย์วิทยุมาก่อนนะสมัยหนึ่งยุคหนึ่ง แต่ปัจจุบันไม่มีแล้วล่ะ ก็ยกเลิกไปเหลือแต่เสาไว้รอบฟ้าอย่างเดียว ก็เป็นอย่างนั้น งั้นการเวลาผันผ่านยุคสมัยก็เปลี่ยนแปลงการใช้งานก็เปลี่ยนไปเนี่ยเราก็ดูแลกัน อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตั้งใจเนี่ยก็โมทนาบุญกับลูกศิษย์ลูกหาท่านด้วยนะแล้วก็มาร่วมกัน งานนี้ก็ลงขันกันคุณโยมเพราะว่ายังไม่ได้ทำคลิปยังไม่ได้ทำเพจอะไรก็อาศัยว่าลูกศิษย์ลูกหาก่อน จนไม่ไหวแล้วก็ค่อยมารวบรวมกันในส่วนที่จะดำเนินการให้ช่างเขาดำเนินการไปก่อน <coughs> ตัวเลขก็ไม่ได้มากนัก พอทำได้ นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วก็โมทนาบุญสำหรับ ในส่วนของ คณะ ผู้มาปฏิบัติธรรมท่านก็น้อมปัจจัยถวายไว้2ส่วนเลยนะ ส่วนหนึ่งก็จะเป็นปัจจัยสำหรับในการบูรณะห้องน้ำฝั่งพระสงฆ์แล้วก็ผู้ชายบ้างแหละคือเขาเห็นผู้หญิงทำซะดีเชียว ผู้ชายเราก็โอ้โหเดี๋ยวนะเรายังไม่ได้ทำให้เพราะไม่เคยคิดว่าจะมีอุบาสกนะ คือทำให้อุบาสิกาเป็นส่วนใหญ่ พอเห็นอุบาสกมาก็ไม่ธรรมดาท่านผอ.ท่านก็เลยเกิดความศรัทธาว่าอ้าวเดี๋ยวปรับปรุงให้หน่อยว่างั้น <coughs> ผู้ชายก็มีหัวใจนะ จะได้ใช้นะแล้วก็เดินไกลซะเหลือเกินว่างั้นก็ เราก็สงสารนะคุณโยมคือไม่ค่อยได้คิดนะว่าจะมีผู้ชายมาปฏิบัติธรรมแต่เราก็เอาจริงๆก็มีนะ <coughs> มาเรื่อยๆคุณโยม ก็เป็นอย่างนี้ งั้นท่านก็ถวายปัจจัยไว้ประเดิมเป็นต้นบุญก่อนในเรื่องของการบูรณะห้องน้ำซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไร มีอยู่4ห้องนะ สำหรับในส่วนพระภิกษุแล้วก็นะอุบาสกก็เดี๋ยวทำให้เป็นอย่างดีก็ค่อยๆดูแลกันไปเมื่อวานนี้ก็ถวายไว้10,000 กว่าบาท แล้วก็ดูแลเรื่องของน้ำไฟบำรุงเมื่อวานจ่ายค่าไฟพอดีก็ยอมรอดตัวไป 20,000 กว่าบาทเพราะว่ามี อบรม นะนักเรียนนะตัดรอบเมื่อวันที่16ก็มีคอร์สของนักเรียนแล้วก็คอร์สหลัก นะผสมผสานกันเต็มที่นั้น ก็ 20,000 กว่าบาทเพราะว่านอนค้างกันด้วยแล้วก็การใช้ระบบไฟก็ทั้งวันทั้งคืนนะโยม ทุกจุดที่เรามีใช้หมดนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ฉะนั้นทุกกิจกรรมที่ผ่านๆเราก็นะโมทนาบุญกันให้เรียบร้อยราบรื่นไปในเรื่องของบุญ บูรณะองค์พระพุทธรูปนะพุทธประธานตลอดจนถึงองค์ปีกซ้ายปีกขวาเหลือปีกซ้ายปีกขวาเนี่ย2องค์คุณโยมองค์ละ 10,000 บาทถ้าเกิดใครมีศรัทธาจะร่วมนะ40 นิ้วนะ ก็ตีซะองค์ละ 10,000 บาทก็ฝากไว้สำหรับท่านที่มีความสามารถคือเมื่อวานก็มาดูกันแล้วล่ะ เห็นเอาสีไปทาท่านก็แหม เป็นสีกระป๋องคุณโยมนะทาแล้วก็เหลือค้างก็คงสีเหลือแหละก็ทาพระไป นะเราก็ต้องขัดทิ้งหมดนะจะถึงเวลานั้นโอกาสที่เราจะได้พัฒนาให้งดงามสืบเนื่องไปก็โมทนากันล่วงหน้าเลยคุณโยมนะฝากไว้ที่ 061 919 9149 นะ061 919 9149 ในเรื่องขององค์พระพุทธรูปซึ่งมี องค์พระประธาน80 นิ้วเป็นหลัก นะพระพุทธมหาแก้วมณี แล้วก็มีองค์40นิ้วซ้ายขวาก็ทำไว้3แท่นนะ ก็จะทำสีมันปูองค์หนึ่งแล้วก็ทำสีนาคองค์หนึ่ง ในสีสนิมนะ เพื่อที่จะได้เข้ากัน นะกับบรรยากาศของเราในส่วนของพื้นที่การแสดงธรรมแล้วก็ใช้เป็นลานกิจกรรมได้ด้วยเพราะว่ามีหลังคาอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นลานโล่งโปร่งสบายลมพัดผ่านมาผ่านไปได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนอย่างนี้ เขาก็ใช้มานานแหละแต่ว่าโดยสภาพการมันก็ เสื่อมไปตามกาลเวลานั้นเสื่อมไปมากปีเราก็เลยมีโอกาสในการพัฒนาในปีนี้เนี่ยเป็นการพัฒนาที่ไม่ได้ลงทุนมากเดียวหลักแสนบาทก็คือไม่ได้ลงทุนเหมือนกับ นะอาคารเจริญกุศลนั้นเป็นล้านก็โยมอันนี้เราทำหลักแสนนะประมาณ 2-3 แสนบาทไม่เกินนี้หรอก ก็ทั้งพระทั้งศาลานี่ก็คงจะจบได้ นะนี่ก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้ประชาสัมพันธ์ให้ญาติโยมได้ร่วมโมทนาบุญ เป็นกองทุนที่เปิดไว้นะนี่ก็ใช้ยาวเลยเพราะว่าเดี๋ยวกฐิน ทอดวันที่12ตุลาคมก็คงจะเปิดเป็นกองบุญให้ญาติโยมได้ร่วมบุญกันอันนี้เป็นบริวาร หนึ่งในวัตถุประสงค์ในการที่จะ ทอดกฐินสามัคคีในปีนี้ วันนี้ยกคำโครงประพันธ์ไว้ต้นบทว่าราบรื่นด้วยมากบุญญา ล้วนพาให้จิตผ่องใสกลับไปเริ่มงานพบผ่านสุขใจ เจริญก้าวไกลประกอบไว้ซึ่งบุญ ฉะนั้นสิ่งที่พวกเราได้มาปฏิบัติธรรมกันเนี่ยโดยส่วนใหญ่นะญาติโยมที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจเนี่ย เขาก็มาสั่งสมบุญกันคุณโยมจากไม่เคยให้ทานเต็มที่ก็มาเกิดความศรัทธากันใส่บาตรทำบุญค้ำจุนชีวีนะ คือมันมีความสุขในการให้นะ เพราะอยู่กับทางโลกเนี่ยแหมมันทำงานนะเช้าตื่นมาก็ต้องขวนขวายแล้ว นะยิ่งงานมันหลากหลายอย่างบางท่านเองเนี่ยเครียดเรื่องงานมากมายเพราะมันหลายเรื่องในทางโลกเนี่ย ท่านบอกว่าพระนี่มีหน้าที่ชำระกิเลสซะส่วนเดียวก็คืองานของพระก็คือการรักษาศีลรักษาธรรมรักษากิเลสให้มันไม่เข้ามาครอบงำใจเรา คือรักษาจิตนะว่างั้นเถอะ แต่งานทางโลกนี่โอ้โหสารพัดสารพันคุณโยมไหนจะลูกไหนจะตัวเองไหนจะครอบครัวไหนจะเรื่องเพื่อนเรื่องฝูงอีกไหนจะเรื่องลูกน้องเจ้านายอีก ไหนจะเรื่องของการหาเงินหาทองไหนจะเรื่องหนี้สินอีกวุ่นวายเนี่ยมันพันละวันรอบตัว คือทั้งนั้นเนี่ยไม่รู้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันทั้งวัน นะคนนั้นเจ้าอย่างนี้คนนี้เจ้าอย่างนั้นนั่นก็มีความเครียดนะ สะสมมามากในการใช้ชีวิตทางโลกเป็นอย่างนั้น ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันการแข่งขันกันโอ้โหไม่รู้อะไรต่ออะไรนะ ต้องคิดกันทุกวันนะสมองนั้นโอ้โหเปลืองมันก็เรื่องชาวบ้านนะเรื่องอื่นทั้งนั้นแหละ ในแต่ละวันที่ผ่านไป ฉะนั้น การที่ตื่นแต่เช้ามาจะมานั่งภาวนาอย่างนี้มันยากเกินวิสัย พอได้มีโอกาสได้มาพักจิตพักใจมาเจริญภาวนาบ้าง มาฟังเรื่องราวเป็นเรื่องจริงบ้าง เราเนี่ยทำงานดิ้นรนขวนขวายต่อสู้ทั้งชีวิตสุดท้ายไม่มีอะไรเป็นของเราจริงเลย อยากจะได้บ้านบ้านนั้นก็อยู่แค่อาศัยแล้วก็ต้องทิ้งเอาไว้ในโลกนี้อยากจะได้ทรัพย์มันเป็นทองหยองใส่สวมใส่มากมี สุดท้ายสัปเหร่อเขาก็เอาไปหมดนะโยมถ้าเราไปสวมใส่ไว้ตอนตายนะ เขาไม่ปล่อยให้มันเผาไปหรอกของพวกนี้ใช่ไหมมีมูลค่าแต่ในชาตินี้เราไม่ได้ใช้แล้ว เขาก็จะบอกไปแล้วไม่ต้องใช้หรอก นะคนใช้รออยู่กัน เนี่ยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นลูกหลานเราโอ้โหทุ่มเทดูแลเกื้อกูลกันไปถึงเวลาแต่งงานอ้าว ไม่รู้หน้าตาไปอยู่ตรงไหนไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยว่างั้น เขาแต่งออกอะเนาะ เขาก็ไปใช้ชีวิตของเขานะเราก็ต้อง อยู่โดดเดี่ยวกันไปแต่เขากตัญญูก็ยังดียังถามไถ่แต่เขาไม่กตัญญูขึ้นมาก็ตัวใครตัวมันนะคุณโยม เนี่ยสังคมมันเป็นอย่างนั้น ยามเจ็บยามป่วยก็ต้องหาอยู่หายาหาหมออีก นั้นทุกอย่างมันเป็นเรื่องคิดทั้งนั้น ทั้งคิดด้วยทั้งเครียดด้วยทุกวัน นะมันพลวันนะ ทางโลกมันเป็นอย่างนั้นที่เราเกิดมา งั้นพอได้มาสั่งสมบุญบ้าง ทานไม่เคยได้ทำเต็มที่ก็ได้ทำเต็มที่ศีลไม่เคยรักษาเลยทั้ง8ประการนี้ก็เลย ก็เข้าท่านะ ได้เข้ามาสัมผัสดูบ้างมันก็เป็นกำลังจิตกำลังใจนะฝักใฝ่ในเรื่องของบุญญา มันทำให้จิตโสภาผ่องใสมากมีคุณโยม คือมันได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าขึ้นนะ คือหยุดเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องบ้าง นะมาเอาเรื่องที่เป็นเรื่องบ้าง หยุดในเรื่องไร้สาระหรือไร้ประโยชน์บ้างเอามาเอาเรื่องที่มันมีประโยชน์เข้ากับส่วนตนส่วนตัว คือคนเราเนี่ยมันจะต้องถึงแก่ความตายเป็นที่สุดนะ แล้วก็ในเรื่องความเจ็บความป่วยความพลัดพรากที่ต้องมีกับเราความแก่ชราก็ต้องมาเยือนเรา แต่เราไม่ได้เตรียมพร้อมที่จะรับเรื่องพวกนี้ เราคิดแต่หาคุณโยม ทั้งเดือนทั้งปี แต่เราไม่ได้คิดในการเตรียมความพร้อมว่าไอ้ที่เราจะต้องเตรียมการอีกมากมีเนี่ยเรื่องสำคัญอะไรประก่อน 1 2 3 4จะวางอย่างไร งั้นทำจิตอย่างไรเนี่ยถ้ามันปุบปับเนี่ยอยู่ดีๆอย่างที่เราเห็นข่าวกันนะ ใครจะรู้ความตายจะเกิดขึ้นแม้วันนี้ด้วยนะไม่ใช่พรุ่งนี้นะแม้วันนี้ปุ๊บปั๊บ นะตูมเดียวตายอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเขาเราก็ตามแต่ละ มันไม่ได้เตรียมใจไว้ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปเวียนว่ายอยู่ส่วนไหนด้วยซ้ำหรือจะไปเฝ้าป่าอีกนะเป็นสัมภเวสีถูกไหม จะเป็นดวงวิญญาณเร่ร่อนอีกก็มากมีไม่รู้อะไรเลยคุณโยมมันล้มหายตายจากกันไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลา ครอบครัวภรรยาสามี ผู้เป็นที่รักสามีไปแล้วคุณโยมแต่ร้องห่มร้องไห้กัน นี่มันเป็นอย่างนั้นฉะนั้นพอเราได้ มีโอกาสในการได้มาฝึกจิตฝึกใจมารู้ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ไว้เตรียมใจไว้ล่วงหน้า พอถึงเวลามีสตินี่ ความมั่นคงมันเกิดขึ้นทุกครามันก็พร้อมถึงแม้จะถึงเวลาก็ยัง ไม่หวั่นไหวแต่อย่างไรคือไปเมื่อไรก็ไปได้เหมือนกัน งั้นพอกลับไปเริ่มงานพบพานสุขใจกำลังใจมันมีแหละ กำลังบุญมันหนุนกำลังใจมันเติมเต็มวาสนาไว้ทำอะไรมันก็ลื่นไหลนะ เต็มที่กิจการงานใดๆก็ตามแต่ที่เรานั้นประสงค์ไว้ไม่ได้วิสัยก็ตามทีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่สำเร็จได้เร็วรีตามที่เราต้องการ เพราะมีพลังบุญเหมือนเรามาฝากธนาคารไว้ ทีนี้จะไปถอนใช้ก็ว่ากันไปจะถอนทำอะไรแบบไหนก็ว่าไป ในเรื่องของบุญกุศลที่เราสะสมไว้แล้วนะ คือเหมือนทรัพย์ในธนาคารที่เราฝากไว้เราจะถอนใช้อะไรก็ว่าไป ก็ดูกันไปในส่วนนี้แต่ถ้ามันหมดนะต้องเติมเอา เพราะทุกอย่างคุณโยมบุญเนี่ยมันใช้ไปนะหมดไปนะฟังกรรมดีก็ใช้ไปหมดไปนะฟังกรรมชั่วก็ใช้กรรมไปก็หมดไปนะ เหมือนเรารับโทษเนี่ยต้องเจอวิบาก พอเจอสภาพของวิบากมันใช้ไปหมดไปเนี่ยบางคนเนี่ย ตอนเขาลวงเขาหลอกเขาลวงเอาทรัพย์ไปเนี่ยมันก็คือการใช้ของเก่าที่เราเคยกระทำเขาไว้นะมันก็เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นความเจริญความรุ่งเรืองความก้าวไกลก็เกิดขึ้นจากบุญบารมีที่เราได้สั่งสมคือตัวเจ้าของทำเองอยู่ นะพระสงฆ์เราก็เป็นแค่เพียงผู้แนะผู้ชี้จะมาทำให้อย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ได้หรอกคุณโยม ของพวกนี้ต้องทำเองต้องขวนขวายเอง จึงจะได้ งั้นเราเองก็เช่นเดียวกันอยู่ทางบ้านเราไม่ได้มีโอกาสได้มาง่ายนะ เพราะว่าทางบ้านเนี่ยแม้มันก็วุ่นวาย ด้วยสภาพขันธ์แล้วก็ด้วยอายุขัยด้วย พออายุมันมากแล้วก็ไม่อยากไปไหนแล้วคุณโยมใจไปนั่งภาวนาโอ้มันยากแล้ว ด้วยเวลาที่มีนะ จากภาวนาก็เปลี่ยนเป็นรอมรณาแทนคุณโยม เนี่ยมันเป็นใช่ เพราะอายุมันนานมันมากนี่อายุมันมากขึ้นสภาพร่างขันมันก็อิดโรยมากมีอ่อนแออ่อน ลงอ่อนแรงอ่อนแอโอ้นะ ก็หมดสภาพไปฉะนั้นจากภาวนาก็เป็นรอมรณาอย่างที่ว่านาเหมือนกันแต่มันคนละเรื่องนะ งั้นเราก็ต้องรู้ตนเองไว้ อย่างการที่เรามีโอกาสขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ได้เราก็ต้องทำถึงแม้อยู่ในบ้านเราเองก็ต้องพยายามเนี่ยพยายามทำจิตทำใจรักษาจิตรักษาใจ คือทั้งโลกเนี่ยถ้าเรากวาดเอาเรื่องไร้สาระออกไปเนี่ยไอ้เรื่องที่เราต้องฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเที่ยวเตร่เรื่องต่างๆเนี่ย มันก็จะเบาไปเยอะเลยนะ เรื่องภาษีสังคมที่เราจะต้องพบเจอเราก็ดูตามความเหมาะสมเพราะว่ามันหนีไม่ได้หรอกคุณโยม การที่อยู่ในประชุมชนมันต้องมีภาษีสังคมกันทั้งนั้น ไปเยี่ยมไปหาไปดูไปแล ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเป็นสังคมโลกมันเป็นอย่างนั้น งั้นเรื่องที่เราจะต้องหาของต่างๆมาปรนเปรอความสุขของเราซึ่งไม่รู้ว่าจะไปจบลงตรงไหนเลย เนี่ยมันทำให้เราต้องดิ้นรนมาก ถ้าเราดิ้นรนมากก็เสร็จเลยคุณโยมนะความเสียหายก็เกิดขึ้นมาก ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะที่ต้องดิ้นรนขวนขวายแสวงหา เอาเข้าจริงก็โอ้จบเลย นะกว่าจะได้มา ก็เหนื่อยล้าพอได้มาจริงๆจะไขว่คว้ามันเป็นของเราเปล่าอย่างมันก็เป็นของเราชั่วครู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง อย่างบางคนเนี่ยรถลายิ่งใหญ่หรูหรา ส่งงวดกันไปทุกเดือนทุกเดือนนึกว่าโอ้มีความสุขนะเปล่าทุกข์ทั้งนั้นนะทุกเดือนเลย แล้วพอถึงเวลาจะเป็นของเราสักทีนะอายุครบนะตามที่เราส่งงวดไว้นะ ปรากฏว่าอยากได้ของใหม่สิดูสิใช่ไหม ส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นมันใช้จนจะพังนะคุณโยม เนี่ยกว่าจะส่งงวดครบนะก็ใช้จนจะพังมาถึงเวลาก็หมดสภาพไปก็อยากจะได้ของใหม่ทีนี้ก็ต่อยอดไปอีกคุณโยม ถ้าอายุขัยยังมีก็ยังพอไปได้แต่อายุขัยมันไม่มีแล้วสภาพเขาไม่เอื้อให้แล้วเขาก็ไม่ปล่อยไฟแนนซ์ให้นะ มันก็เป็นอย่างนี้ <coughs> งั้นคนที่จะมี ทรัพย์ แล้วก็รู้จักในการที่จะบริหารจัดสรรทรัพย์ของตน ให้มันเกื้อกูลเราให้เกิดความสุขสวัสดีมันไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อย่างนี้มันต้องมีปัญญามาก ในการพิจารณา ฉะนั้นเราเลี้ยงง่ายหรือเปล่า เราเรียบง่ายหรือเปล่าถูกไหม เราสามารถที่จะอยู่ง่ายกินง่ายใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายแต่ไม่มักง่ายนะ แล้วก็สันโดษนะ เรารู้จักในการที่จะวางตนวางตัวได้แค่ไหน การอยู่กับประชุมชนคำพูดคำจาเราจะนะสื่อสารกันในทั้งเรียกว่าช่องทางในการสื่อสารเราจะว่ากันเช่นไร เพื่อไม่เกิดกระทบกระทั่งกระเทือนกระแทกจิตใจและไม่ทำให้เกิดความลบหลู่คุณใครที่เขามีอยู่แล้วนะ งั้นเรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อน อยู่ที่ว่าเราจะทำได้แค่ไหน ฉะนั้นผู้มีปัญญาก็พาตนให้พ้นภัยแต่ผู้ไร้ปัญญาก็พาตนเข้าใกล้ เรื่องของเพศภัยซะทุกวัน คือหาเรื่องครับงานไม่หาแต่เรื่องอย่างที่ว่า วันนี้ฉันจะเอาเรื่องนั้นวันนี้ฉันจะเอาเรื่องนี้วันนี้ฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คิดไปต่างๆนะ คืออยู่ไม่เป็นสุขอะคุณโยม อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่สงบ เนี่ยเพราะว่ากระทบอยู่ตลอดเวลา เนี่ยครับเพราะว่าปัญญาเราน้อยเราไม่ได้มาใช้เวลา ให้มันคุ้มค่า คนที่เขาพิจารณาได้เขาจะรู้ทันทีแม้อยู่บ้านเขายังมีความสุขของเขาในบ้านของตนได้เพราะเขาทำ โซนบ้านของตนเองให้มันเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่สงบร่มเย็นเป็นสุข นะบางคนเขาก็ไม่ได้อยากจะสุงสิงกับใครมากนักนะ แต่บางคนไม่ได้เลยคุณโยมโอ้โหวันนี้ฉันต้องยกหูละ วันนี้ต้องคุยวันนี้ต้องเมาส์ นะมันก็เป็นเรื่องของทางโลกเขานะเขาชอบแบบนี้ แต่ในทางธรรมเราวันนี้ต้องสงบวันนี้ต้องจบในเรื่องของภัยรีใช่ไหมมันวิ่งหาความดับ ทางโลกมันวิ่งหาความเกิด เนี่ยเกิดอยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ก็ดิ้นรนแหละ เนี่ยขึ้นชื่อว่าเกิดไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามทีความร้อนรนความดิ้นรนความขวนขวายต้องมีแหละมันคู่กับการเกิด ทีนี้ปรารถนาความดับมันก็จะอยู่กับความจบในเรื่องของความดับเสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะไอ้ที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพื่อปรารถนาความสงบอย่างเดียว <coughs> ก็คือให้ความดับเกิดขึ้นให้มันเสร็จ ก็เหมือนศาลาเจริญกุศลเนี่ยพอเสร็จแล้วก็ใช้คุณโยมนี่ใช้มาตั้งกี่เดือนแล้ว เนี่ยเหลือแค่รอติดจอมันขึ้นไปดูแล้วต้องให้ช่างเฉพาะทางเขาช่วยติดให้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการที่จะใช้ระบบต่างๆในวันก่อนเราก็มีออนไลน์นะทำให้พิเศษ คือครูบาอาจารย์ท่านตั้งกล้อง ไลฟ์สดมาจากที่นู่นเลยศรีสะเกษและช่วงที่ กำลังตูมตามพอดี เนี่ย แต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนักหรอกแต่ว่ามันก็คงมีเสียงเข้ามาให้ได้ยินได้ยิน แต่ประมาณนี้ นั้นในเรื่องต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ทำระบบออนไลน์ใช้เทคโนโลยี เราก็มาเปิด ภาพขึ้นทางนี้แล้วก็เสียงมาทางนี้ ท่านว่าอะไรก็ว่าไปทางนี้ก็นั่งฟังกันไป อันนี้ก็ทำให้เพราะว่า มันทำได้ก็ทำไว้คือเรามีระบบอุปกรณ์ทั้งหลายเราเซตของเราไว้แล้วคุ้มค่า นะเมื่อมันมีซะแล้วก็มาใช้คุณโยมให้มันได้ประโยชน์ นะ เพราะว่าเราก็ถือว่าโอกาสมีเราก็ทำประโยชน์ไป ตามเวลาแต่ถ้าโอกาสไม่มีอย่างที่ว่าเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอกโยม นะฉะนั้นบางคนเนี่ยดิ้นรนพอเสร็จแล้วก็ไม่จบนะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้แต่เราเองเสร็จแล้วก็ใช้เลยคุณโยมใช้ไปตลอดทั้งปีดูแค่ดูแลรักษา การดูแลนะปัดกวาดเช็ดถูทำการดูระบบต่างๆให้มันเสถียรไว้ทุกเวลาคือพร้อมใช้คุณโยม แล้วก็ความคุ้มค่าคือเขามาเขาก็ได้ใช้กันทุกคนนะ คือคนสร้างก็ได้ใช้ นะแล้วก็คนที่ไม่ได้สร้างก็มาใช้ด้วยนะก็เป็นอย่างนี้ งั้นการที่เราได้เห็นประโยชน์นะของบุญกุศลที่เราทำไว้เนี่ยมันก็เป็นไปเพื่อความสุขีกันทั้งนั้น ฉะนั้นพอเสร็จแล้วก็แล้วกัน <coughs> ที่เหลือแล้วก็ไปดูตรงไหนที่ยังต้องบำรุงรักษา ต้องพัฒนาก็ทำไปแต่ว่าไปเพื่อความดับ ไม่ใช่ว่าทำแล้วรื้อคุณโยมทำเสร็จว่างเกินรื้อดีกว่าทำใหม่ เราไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเสร็จแล้วก็ต้องแล้วกันคุณโยมทำให้มันสำเร็จเสร็จเป็นเรื่อง นะตามที่เราวางเป้าหมาย งั้นเป็นไปเพื่อความดับพอเสร็จแล้วมันจะสงบขึ้นสงบขึ้นของมันเองคุณโยมโดยธรรมชาติเหมือนเราอยู่กุฏิเนี่ย กุฏิมาตั้งอยู่เนี่ยอยู่มาตั้งเท่าไหร่2 สัปดาห์แล้วเนาะในพรรษาเนี่ย จนถึงวันนี้เนี่ยนะแล้วก็อยู่ของเราไปแล้วก็อยู่ได้ยาวไกลเพราะว่ามันต่างคนต่างบริหารจัดสรรได้ลงตัวพอดี งั้นนี่คือสิ่งที่เป็นไปเพื่อความดับ นะเราไม่ได้ปรารถนาที่จะต้องดิ้นรนขวนขวายอย่างนั้นอย่างนี้ ทำให้เสร็จเป็นเรื่องตามโปรเจกต์ที่เรามี แล้วขึ้นชื่อว่าโปรเจกต์เหล่านี้มันก็อยู่ในส่วนที่ คือมันมีของอยู่แล้วนะมันก็เลยทำให้มันดีซะ ด้วยความจำเป็น เนี่ยยันของทุกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่มีซะแล้วเราก็ไม่ดิ้นรนขวนขวาย แต่ด้วยความที่ว่ามีก็เลยต้องบูรณะก็แค่นั้นที่เราพยายามทำให้ เป็นประโยชน์ในทางศาสนาเพราะว่าพาคนเข้ามาเนี่ย มีทั้ง Open Air ก็คืออยู่ด้านนอกรับลมธรรมดาแล้วก็มีทั้งในส่วนของมีหลังคาและไม่มีหลังคาก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดสรรงานนั้นนะตรงจุดใด ก็มีในส่วนของศาลาที่มีความพร้อมในด้านการปฏิบัติธรรมเต็มที่ อย่างนี้คุณโยมเราก็ทำของเราไว้อย่างนี้ นะเพราะมีอยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะทิ้งให้มันเสียหาย หันมาบูรณะนะให้เกิดความงดงามด้วยแล้วก็ลงทุนน้อยด้วย ถ้าเราสร้างใหม่เนี่ยก็โอ้ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหน นี่เขามีอยู่แล้วเราก็พัฒนาไป ทาสีปรับปรุงบูรณะเสริมเติมแต่งไปซ่อมบำรุงไปนะเดี๋ยวมันก็งดงามขึ้นมาอีก งั้นโอกาสนี้ก็เลยฝากไว้ วันที่31สิงหาคมนะโยมเดือนหน้าเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่31กรกฎาคมนะ31สิงหาคมเราจึงจะรวบรวมในส่วนของญาติโยมทุกท่านได้มาร่วมกันนะทำบุญนะปีนี้ก็ จัดวันที่31เพราะว่า นะปกติเองก็เกิด28แต่28เป็นวันธรรมดา <coughs> ทุกปีก็จะ ไปเยี่ยมมารดาวันเกิดนะก็จะอยู่นะที่บ้านก็ให้โยมแม่ได้ใส่บาตรให้ นะใส่บาตรทำบุญค้ำจุนส่วนใหญ่นะก็จะไปตรงวันเพราะท่านเองก็ให้กำเนิดเกิดเรามาแล้วก็ระลึกถึงท่าน จริงๆก็ระลึกถึงทั้งปีแหละไม่ใช่ว่าแค่วันเกิดแล้วมันนึกถึงกันซะเมื่อไหร่ เราก็มีสิ่งดีๆก็เกื้อกูลให้นะเตรียมในเรื่องของประโยชน์ นะให้กำลังใจกันอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนั้นวันที่31เราก็จัดงานทางนี้ อ้าวเวลาหมดแล้วคุณโยมฝากไว้ในเรื่องของบุญนะ ใครจะเป็นเจ้าภาพหลังคานะกุฏิรับรองก็โมทนาบุญให้ หรือใครจะเป็นเจ้าภาพบูรณะองค์พระประธานเหลือปีกซ้ายปีกขวาคุณโยมองค์ละหมื่นนะ ก็ลองดูซิว่าไหวไหมนะเพราะว่าถ้าเราสร้างใหม่40นิ้วนี่ก็โอ้เป็นแสนนะคุณโยม <coughs> ถ้าเกิดสร้างใหม่นะ เราไม่ต้องไปสร้างโยมมีอยู่แล้วทำสีให้สวยโป๊แต่งเก็บให้ดีเชียว เดี๋ยวโยมจะเห็นกันงดงาม ฝากไว้ที่061 919 9149 061 919 9149นะบัญชีธนาคารกรุงเทพ ออมทรัพย์เลขที่040 802 9999 040 802 9999ในนามพระรัตเขมรัตถึงแน่นอนวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอความสุขความสุขดีจงเกิดมีแด่ญาติโยมผู้ฟังธรรมทุกท่านเถิดอายุวัณโณสุขังพลังขอเจริญพร